ครับมาต่อเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้นี้เรา พูดถึงเกี่ยวเสร็จแล้ว แล้วก็ไปอบ ตู้อบชุมชนนี่แหละครับ เป็น สิ่งที่ เกษตรกรทุกท่านรอคอย เนื่องจาก ฟ้าฝนตก การตากบนถนน ก็ไม่ สะดวกอันตรายและผิดกฎหมายด้วย การตากในหมู่บ้านในลานวัดใน ลานอเนกประสงค์ต่างๆ ดีครับ ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มีคนนะครับ ไม่มีแรงงาน แล้วการตากข้าวเนี่ย มันทำให้มีสิ่งเจือปนเยอะ นะครับ มีมูลสัตว์ถูกนกหนูกิน แล้วก็ เก็บกวาด เวลาเราคลาดเนี่ยพลิกข้าวเนี่ย ก็ ป่นแตก พอเราไปขาย ให้โรงสีหรือโรงสี ผู้รวบรวมข้าวก็ตาม พอเขาบดเปอร์เซ็นต์ข้าวเนี่ยเขาเรียกว่าคิดหาบ คิดเปอร์เซ็นต์ ถ้าภาษาโรงสีเขาเรียกว่า บีตานะครับ ได้ข้าวต้นเท่านี้ข้าวปลายเท่านี้ ถ้าข้าวปลายมากเกินไปหักมากเกินไป อย่างเนี้ย มันก็ ราคาตกเยอะครับ แล้วก็ผิวข้าวก็ไม่สวย ที่หักเยอะเพราะว่า ข้าวทุกเมล็ดเนี่ย หัก เยอะเพราะข้าวทุกเมล็ดเนี่ย แห้งไม่เท่ากัน ครับมันก็ บางเม็ดก็แห้งข้างล่างบนเปลือกต่างๆนะครับ ถ้าตากหนายิ่งแย่เลย นั่นนะคือจุดอ่อนจุดข้อจำกัด ของการตากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้โรงสีใหญ่เนี่ย ไม่มีการตากแล้ว แต่เราบอกว่าเอ๊ะก็เห็นนี่เถ้าแก่เขาก็ไปผึ่งบนลาน ครับนั่นเราเรียกว่าผึ่งครับ เขาเรียกว่าผึ่งให้ถูกลม แล้วทำไมต้องผึ่งก็รอคิวไง เหมือนรถติดไฟแดงนะครับ ตู้อบยังอบไม่หมด ยังไม่ถึงเวลาเอาออก ก็เข้าไปไม่ได้เป็นชุดๆนะครับเวลาอบนะครับ ไป เดินหน้าไปเรื่อยแบบเขาเรียกแบบต่อเนื่อง หรือแบบ ตัวเดียวอบแห้ง เรียกหมุนเวียน อบแบบหมุนเวียน ใส่เข้าไปแล้วตั้งแต่28 30เนี่ย อบจนถึง14หรือ15เนี่ยครั้งเดียวเลย แต่ บางรุ่น เขาก็ทำเป็น ต่อเนื่อง 1 2 3 4 5แล้วก็แห้งเลย หรือ1 2 3ไปพัก เขาเรียกว่าอบหมาดนะครับ คือข้าวมันเยอะจัดอบไม่ทัน ต้องอบหมาดไปครึ่งหนึ่งก่อน ไปวางไว้พักไว้แล้วเอาข้าวเปียกๆที่ตากบนลานเมื่อกี้ มาอบต่อ เพื่อจะให้ข้าวเนี่ย แห้ง ในระดับ ความชื้น 18 เพื่อลดการเสียหาย ป้องกันการเสียหาย ครับการอบก็มีเทคนิคนะครับ และไฟแรงก็ไม่ได้ ไฟอ่อนก็ไม่แห้ง อย่างนี้แหละครับ คราวนี้ เรามาคุยถึงเรื่องตู้อบขนาดเล็ก สมมุติว่าชุมชนเนี่ยข้าวมาเยอะ ก็ต้องรอคิวนะครับ อบไปแล้วต้องให้มันแห้ง นะครับ เพราะตู้อบขนาดเล็กเนี่ยเราซื้อได้หลายตู้ได้ อบแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ ถ้าหากว่า เกษตรกรที่ทำนาเยอะๆอย่างแปลงใหญ่อย่างเนี้ย ก็แบ่งส่วนหนึ่งไปขาย สมมติเราเกี่ยวได้20ไร่ 20-30 ไร่ได้15เกวียน16เกวียน แล้วก็แบ่งไปขายสัก10เกวียนนะครับก็ได้ ไม่จำเป็นต้องอบทั้งหมดแล้วครับ ถ้าเรามี ศักยภาพก็ได้ถ้าเราไม่มี ต้อง ไปขายสักครึ่งหนึ่ง เพื่อจะเอาเงิน มาใช้จ่าย ในการ ค่าเกี่ยวค่า ยาค่าไถค่า คนงาน ต่างๆนะครับ ก็อันนี้เป็นธรรมชาติครับก็ แล้วเหลือไว้สัก5เกวียน10เกวียน เอามาอบ ผมจะเล่าต่อนะครับว่าอบแล้วอะไรเกิดขึ้น อบแล้วหนึ่งครับ แบ่งไว้เลย ครึ่งหนึ่ง ใส่ยุ้ง ไปจำนำกับรัฐบาล นะครับเขาเรียกว่าชะลอการขายทำให้ราคาข้าวเนี่ยเสถียรขึ้น พอไม่ทุกคนไปขายรวมพร้อมกันราคาก็ตกลงสีก็อบไม่ทันอยู่ดีแล้วครับ ชะลออบ เอาไว้ขายเวลาก็ขึ้นหนึ่งแล้วนะ สองแบ่งอีกส่วนหนึ่ง ไปคัด เป็นข้าวปลูก ที่เราปลูกไว้ดีๆอ่ะ คือผมไปสัมผัสเกษตรกรนะครับเขาบอกนาแปลงเนี้ยเขาปลูกเอาไว้ทำพันธุ์โดยเฉพาะเลย บางคนนะครับ รับจ้างปลูกนะครับ ผู้รวบรวม พันธุ์ข้าวเนี่ย เขาก็ จัดเมล็ดพันธุ์อย่างดีๆเลย มาจ้างปลูก อ้าวมาทำสัญญากัน คุณปลูกให้ผมนะ ต้องดูแลอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะซื้อคุณเท่านี้ นั่นแหละครับตอนนี้มีการรับจ้างปลูกเยอะนะครับ บางนาสวยๆสวยมากๆเลยครับนั่นแหละครับดูแลอย่างดี ไม่มีพันธุ์ปนด้วย ครับก็ เอาไป คัดพันธุ์ นะครับก็รับจ้างเถ้าแก่ก็ปลูกไปก็ขายเถ้าแก่ส่วนที่เหลือเราก็ปลูกเองเป็นพันธุ์ข้าว เอาไว้ทำอะไรครับก็เอาไว้ขยายพันธุ์ใช้เองในขอบหน้า ไว้ แลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้าน ใช่ไหม หรือเอาไปขายก็ได้ ไม่มีเรามีไม่มากอะ เพื่อน ด้วยกันอยากจะซื้อเราก็แบ่งขาย นะครับ ก็ มีรายได้เลยนะครับ ไม่น้อยนะครับ เป็นอาชีพ ที่มันติดตามมา ข้อที่1จำนำยุ้งฉาง หรือเอาไว้ขาย ข้อที่2เป็นพันธุ์ข้าว นะครับข้อที่3นะครับ เอาไว้บริโภค พอเราข้าวไปคัดพันธุ์ ข้าวสวยๆ หัวกระเด็นแจ๋วๆเนี่ย แล้วก็มาเป็นพันธุ์ข้าว แล้วมี ผลวิจัย รองรับนะครับว่าข้าวเปลือกที่อบด้วยความ ร้อนต่ำ ผมลืมพูดไปนะครับ ตู้อบที่ผม คุยให้ฟังเนี่ย คือตู้อบขนาด10 ตันใช้ก๊าซ LPG ระบบอินฟราเรดนะครับ ประหยัด เชื้อเพลิงมากเลยครับ แล้วก็ข้อที่2คือใช้ แกลบหรือชีวมวล เราตั้งความร้อนต่ำครับ ความร้อนที่ห้องเผาเนี่ยแค่ 8-90 ไปในห้องอบ50ครับ40กว่า50 40แล้วทำไมบังคับได้เพราะมี เทอร์โมคัปเปิลครับ ตัวจับอุณหภูมิ พออุณหภูมิในห้องอบ ถึง50ปั๊บ สัญญาณจะไปส่งไป solenoid valve solenoid valve ก็จะปิดแก๊ส ให้ ไม่จ่ายไปที่อินฟราเรด อินฟราเรดจะมี2จุดนะครับ ตัวแรกเนี่ย เป็นตัวจุด จะติดหรี่ๆไว้นิดเดียว แต่ถ้าเมื่อไหร่ความร้อนไม่พอ ก็จะติด มาตัว A พอ A ปุ๊บข้าวใหม่ๆเปียกๆเนี่ย ความร้อนมันชื้นมากในห้องอบไม่พอตัว B จะติดด้วย จะจุดทั้ง2ตัว ทำให้การอบเนี่ยเสถียรมาก แล้วข้าวเนี่ยมันหมุนอย่างนั้นประมาณ13จุดก็ประมาณ13รอบแล้วครับ ข้าวทุกเมล็ดจะแห้งเท่ากัน แล้ว พอสัญญาณว่าความชื้นได้แล้วนะ เราก็ไปวัดดู มีเครื่องวัดจะติด automatic ก็ได้จะใช้ manual ก็ได้ เราดูโอ้14พอใจละ15พอใจละ เราก็ไปปิดแก๊สครับ แต่ตู้ยังไม่หยุดนะครับ ตู้จะหมุนไปอีก1รอบ หรือ2รอบตามที่เราตั้งไว้ จะหมุนเปล่านะครับ ตอนนี้ก็จะดูดลมธรรมชาติเข้าไป ข้าวที่อบออกมาแล้วเนี่ย เราเอากระสอบไปรองเนี่ย มันจะเย็นเลยครับ และพร้อมที่จะไปเก็บรักษาได้ ไม่มีเหงื่อครับ นี่แหละครับคือความละเอียดของตู้อบชุมชนนะครับ พออบแห้งแล้ว เราก็ไปทำกิจกรรมต่อ เมื่อกี้3นะครับ ผมพูดถึงเรื่องคัดข้าวปลูก แล้วข้าวที่คัดออกไปไหนล่ะ เม็ดก็สวย แต่เป็นรองนางงามนะครับ ไม่ใช่นางงาม เราก็เอามาเก็บไว้ แล้วไปสีข้าว ไปให้โรงสีชุมชนข้างบ้าน หรือโรงสีของกลุ่มเราเองก็ได้ สี ถ้าสีไปข้าวสารเนี่ย เขาสีให้ฟรีนะครับ ผมว่าในโลกนี้มีที่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับ ที่สีข้าวให้ฟรีครับ ที่อื่นเขาเก็บกันบาทหนึ่ง ถ้าเขาก็2 บาท แต่ที่นี่สีฟรีครับ เพราะว่ารายได้จากโรงสีเนี่ย เลี้ยงตัวได้เลย โรงสีชุมชนข้างบ้านผมนะครับ ข้างวัดศรีอุทุมพรเนี่ย เขาแบ่งปีละหลายรอบนะครับ แบ่งกับสมาชิกเนี่ย ปีละ2รอบ เขาบอกว่าสมาชิกเอามาสี สีให้ฟรี สีให้ฟรีนี่นะครับ เวลานี้นะครับ by product เป็นพันบาทนะครับ แกลบ230กิโล โลละบาท20 ลำโลละ10บาท80โล เข้าไป60โลละ10กว่าบาทนะครับ3อย่างนี้ก็พันกว่าบาทแล้วครับ ค่าแรงงานค่าไฟฟ้าไม่เกิน300บาทครับ ที่เหลือก็เป็น by-product ที่จะมาขายให้ชุมชน เอาไปเลี้ยงสัตว์ในครัวเรือนนะครับ ลำก็ไปเลี้ยงปลาเลี้ยงหมู เข้าไปเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูได้ ไปทำน้ำจีนข้าวท่อนก็ไปทำขนมได้ วิถีชุมชนจะกลับมาครับ นั่นแหละครับ เศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตนเองครับ นี่แหละครับจะกลับมาทันทีหนึ่งขายเถ้าแก่โรงสีไปสักส่วนหนึ่งสองคัดข้าวปลูก เอาข้าวที่คัดออกนั่นแหละครับ และที่เหลือบ้างเนี่ยครับมาสีเองรับประทาน เป็นข้าวที่ดีปลอดสารเคมีปลอดสารพิษ ปลูกเอง นี่แหละครับ ปลูกที่กินแล้วก็กินที่ปลูกนะครับสาม 1 2 3แล้วนะ ขายก็ พันธุ์ข้าวแล้วก็ เพาะปลูกกินเอง4วิสาหกิจครับ เราก็ไปให้โรงสีนั่นแหละครับใส่ไปเข้ากล้อง แล้วก็คัดกรวด อาจจะกินอีกสัก50 ตังค์อะไรเงี้ย แล้วเราก็มาแพ็ค ในครอบครัวเรา แม่ลูกพี่น้องสามีแพ็ค เป็นถุงเดี๋ยวนี้แพ็คสูญญากาศเครื่องก็ไม่แพงครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องสูตรไม่ต้องคิดมากครับไปจ้างเขาแพ็คครับ ที่วิสาหกิจเนี่ยข้าวผมมา ก็วิสาหกิจก็ พวกหมู่กันทั้งนั้นแหละครับ ลุงป้าน้าอาทั้งนั้นแหละครับ ก็แพ็คแล้วติดสติกเกอร์ ข้าวคุณสมพงษ์ นาแปลงใหญ่ จังหวัดพิษณุโลกอำเภอวังทอง อย่างนี้แหละครับ แล้วก็ขาย ได้ชุมชนนั่นแหละครับ อย่าง น้อยๆขึ้นต้นก็40 บาท ครับ ข้าว1เกวียน ข้าวเปลือกนะครับ สีไปข้าวกล้องได้730 โลบวกลบ ข้าวสวยๆข้าว 5% เนี่ย ไม่ต่ำ650 โล นะครับถ้าข้าวอบผิวจะสวยมากเป็นเงาเลยครับ แล้วถ้าเป็นไปได้ไปยิงสีซะหน่อย เสียบาท50หรือ2 บาท คราวนี้คุณไปขาย30แล้วครับ โดดไป 50-60 แล้วครับ600 กิโล ถ้าโลละ30 บาทต้นทุนนะครับไม่เกี่ยวกับ packing นะครับ ก็ 18,000แล้วครับ 20,000 ถ้าไรซ์เบอร์รี่ได้ 30,000นะครับ60 บาท packing ก็ประมาณ5 บาท นะครับ50 ถึง 60 บาท650 กิโล ครับลองคูณดูแล้วครับ ไม่น้อยแล้วครับ เมื่อกี้เราพูดถึงวิสาหกิจชุมชน ที่เมื่อกี้ผมพูดนะ วิสาหกิจครัวเรือน แล้วถ้าเกิดเรามีชุมชนล่ะ เราก็ไปขายให้ชุมชนนั่นแหละ ตอนนี้ไม่ได้ขาย 8,000 10,000 เหมือนเดิมแล้วครับ ไปถึง 16,000 15,000 แล้วครับ ครับ เราเพิ่มมูลค่าของข้าวเปลือกของเรา ด้วยตัวเราเอง นะครับ ก็แบ่งขายให้โรงสีใหญ่แบ่งให้ชุมชน ถ้าเป็นข้าวมะลิ ข้าวกอขอ ต่างๆเนี่ย ข้าวเหนียว เดี๋ยวจะคุยเรื่องข้าวเหนียวนะครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวกำลังเป็นที่นิยมมาก ประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่ปลูกข้าวเหนียวอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ขอบคุณมากครับ คุยคลิปหน้าต่อนะครับสวัสดีครับ